สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ ก็สำหรับเช้านี้นะครับ เกิดปัญหาขึ้นแล้วนะครับ รถสตาร์ท ไม่ติดนะครับ แต่ตอนนี้ติดแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าวิ่งไปอีก ผมคิดว่าไม่น่าจะติดนะครับ ผมก็เลยจอดยังไม่ถึงร้านนะครับก็เลยจอด อยู่ร้านนี้นะครับตอนนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวรอช่าง มาเช็คดู นะครับ แล้วก็จะได้เข้าศูนย์อีกด้วยนะครับวันนี้นะครับ มันสะดุดพี่น้องนะครับ วิ่งไปวิ่งมา ก็ เกิดอาการแบบสั่นๆนะครับ เมื่อคืนที่วิ่งมานะครับ ขึ้นมอเกียบบ่ไหวนะครับเมื่อคืนนี้ ขึ้นมอ นี่ช่างมาแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ช่างเขาดูอาการที่มันสตาร์ทยากนะครับ นี่ช่างมาแล้ว นี่ครับ ช่างมาแต่เช้าเลยนะครับ ตอนนี้จะให้ช่างดูไดก่อนนะครับไม่รู้ว่าช่างเอา น่าจะได สตาร์ทจืด จืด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 นะครับ
ถ่ายวิดีโอไว้พร้อมเหรอ
ผมทำ YouTube ด้วย
อ๋อ
นี่ก็นายช่างนะครับมาจากบ้าน
ได้แล้วนะครับ
ครับ มันได้เคาะใดไหมมันถึงติดไหม เดี๋ยวอยู่ไกลๆกัน <laughs> อย่าเข้าใกล้กัน แต่ตอนนี้ได้เยอะ
ผมเจอกันยกหัว
ครับ
ไปขอให้ผมหน่อยครับยกหัว
ยกหัวเลยบ่ นานไหม
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเปลี่ยนเลยบ่ เอามากี่ลูก
เอามาหลายลูกอยู่
โอ้หลายลูก เห็นบอกว่าจะไปดูเบอร์ 10ไม่ใช่ป่ะ
ใช่
โทรดักหน้าเลย
ไม่ตายแน่
โทรดักหน้าเลยนะครับ
เดี๋ยวจะได้นอนให้น้องอยู่สัก3 วันเลยเหรอ
ก็ เดี๋ยวขออนุญาต ยกหัวนะครับเดี๋ยวยกหัวให้ช่างเปลี่ยนไดเลยนะครับนี่นะครับผมของแท้ครับผม ก็ขออนุญาตนะครับ ก็นี่เลยครับ ตอนนี้ยกหัวเรียบร้อยนะครับเพื่อน ยกหัวแล้วนะครับก็ เปลี่ยนไดนะครับช่างน่าจะเปลี่ยนไดให้เลย นะครับ นี่จะพามาดู สภาพเครื่อง นะครับ ว่า นี่แหละไอ้ซื้อนี่แหละผมหมุดหลายเทียแล้ว นี่แหละ <laughs> นี่นะครับผมได้มุดหลายครั้งแล้วนะครับได อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสภาพเครื่องยนต์นะครับ ก็จะให้ช่างเขาเติมยาแอร์ให้ด้วย นะครับ เปลี่ยนไดเลย นะครับเดี๋ยวจะถามช่างว่า ช่างจะทำอะไรให้ โอ้นี่ครับ อะไรเราพร้อมนะครับ นี่ซ่อมมาแล้วใช่ไหมช่าง เอาตัวดีๆนะ <laughs> เอาตัวสวยๆด้วย
ไม่มีให้เลือกแล้วครับ
<laughs> คือว่ามีหลายตัวอยู่
นี่ตัวนึงก็ใส่ไว้ใส่เบอร์10
ครับ
ในรถนี่มี3ลูกนุ่น
ไอ้น้ำยาแอร์
อะไรอีก
เอามาบ่
มา
เติมยาแอร์ด้วย <laughs> นะครับ ใกล้จะได้ทำแล้วแหละแอร์ คันนี้ที่ช่างมาทำอยู่บ้านผมไหม เนี่ยบ้านอยู่เนี่ย นี่แหละตั้งแต่นู่นแหละยังไม่ได้ทำอีกดิ
เป็นปีแล้ว
โอ้เป็นปีแล้วปีกว่าแล้ว แต่มันยังเย็นดีอยู่
ครับอย่าทำบ่อยเดี๋ยวเจ๊ช่วงนี้เจ๊ตังน้อย
<laughs> นี่ครับ ก็เสร็จจากนี้ก็จะไปเข้าศูนย์อีกนะครับ เข้าศูนย์เดี๋ยวจะจัดให้อีกหนึ่งคลิปนะครับ น่าจะเปลี่ยนหัวเทียนนะครับแล้วก็ซื้อน้ำยา แล้วก็จะให้ช่างล้างตัวนี้ด้วย ล้างหม้อด้วยนะครับ มันได้ยกหัวแล้วนะครับ ให้ช่างล้างตัวนี้แหละเดี๋ยวจะบังคับเลย <laughs> ช่างศูนย์นะครับบังคับช่างศูนย์ล้าง ไม่ใช่ให้เขาทำความสะอาดตรงนี้ให้เยอะ ก็ยังไปไม่ถึงนะครับถึง ใกล้จะถึงแล้วนะครับ มันบ่ไหวครับพี่น้องก็เลยต้องจอดนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะเข้าศูนย์ก่อนนะครับ เข้าศูนย์อยู่ที่จังหวัดนะครับ กะว่าจะเปลี่ยนหัวเทียนก่อนแล้วก็ จะไปหาช่างอยู่กาฬสินธุ์ช่างมาแต่กาฬสินธุ์นี่ครับนี่ ก็กะว่าจะไปหาช่างอยู่ที่กาฬสินธุ์ นะครับ พอดีเลยนะครับ มันมีอีกคันหนึ่ง อาการเดียวกัน <laughs> นะครับไดเหมือนกัน อยู่ที่บ้านไผ่นะครับ ก็เลย โทรไปพอดีเจ๊บอกถึงบรบือแล้วผมเรียกเอาก่อนเลย <laughs> อย่าเฝ้าเด้อไอ้เอ้ยผมเอาก่อน <laughs> นะครับ ช่างก็ช่างแอร์ช่างไดนาโมนะครับ มาจากกาฬสินธุ์นะครับ ไปดูช่าง ได้ครับผม ไปดูช่าง โอ้ได้ถอดตัวนี้ออกก่อนป่ะ
เลยถอดง่ายๆ
บัดใส่แล้วอันเนี้ยมันจะใส่ยาก
ทำไงได้ถอดได้ก็ต้องใส่ได้
<laughs> ใส่ได้ โอ้ผมคุ้มมากนี่ครับเนี่ย นี่นะครับ ช่างก็ว่าจะไปหาอีกคันหนึ่งอยู่ที่บ้านไผ่นะครับอำเภอบ้านไผ่ พอดีผมโทรไปก่อนนะครับเมื่อเช้านี้นะครับ โทรไปเจ๊เลยบอกว่าช่างอยู่บรบือนะครับ เขาก็เลยวิ่งกลับมาดูผมก่อนนะครับ ขอรัดคิวนะเด้อเบอร์10
อันนี้คันน็อตไว้
ครับคันน็อต
อะไรเงี้ยโอ้โห
บางโคนตัวนี้มันจะไม่ตรงเท่าไหร่นี่นะครับ ผมไป เหยียบล้อเจ้าของเหยียบบางนั่นเจ้าของขาดออกเบิดแต่นี่นะ ไดตัวใหม่ก็เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆ จะเปลี่ยนไดนะครับนี่ออกมาแล้ว ผมหัวลงหมุดลงไปเลยครับ ช่างก็จะเข้าไปเอาตัวใหม่เอาตัวเก่าออกมาเอาตัวใหม่เข้าไปก็ น่าจะเสร็จมันน่าจะ ถ่านมันหมดหรือเปล่าช่างหรือยังไงครับ ไอ
ก็ส่วนมากถ่านหมดครับ
ส่วนมากถ่านหมดนะที่ได้เคาะใช่ไหมช่าง
ครับส่วนมากถ่านหมดแล้วก็ทองขาวสึก
ทองขาวสึก
ส่วนมาก
มันมีอาการตั้งแต่เที่ยวเมื่อกี้แล้ว ปกติมันจะ บิดทีนึงมันไม่ติด แล้วก็บิดทีสองติด วันนั้นมันเป็น บิด10 ทีไม่ติด <laughs> บิดเท่าไหร่ก็ไม่ติด ผมก็เลยมาเคาะตัวนี้ แล้วก็ขึ้นไปสตาร์ท ติดเลย นะครับ ก็เลยมั่นใจเลยว่าเป็นที่ใด ไม่น่าจะเป็นที่หม้อแบตหม้อแบตก็ เพิ่งเติมน้ำกัน ยังไม่หมดนะครับไม่น่าจะหมดนะครับ ได้คลิปแต่เช้าเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> คลิปรถเจ้าของเนี่ยนะ <laughs> โอ้ยนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองกันเลย นี่ครับ เป็น สตาร์ทง่ายอยู่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ช่างเติมยาแอร์ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ น้ำยาหมดแล้วผมว่า <laughs> คุณเคเลยนะครับ น้ำยายังไม่หมดแต่มันเหลือน้อยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ เติมน้ำยาแอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จบกันก่อน ตอนนี้ก็ กำลัง ทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับ แอร์ก็ เริ่มจะได้ทำใหม่แล้วล่ะครับ เพราะว่าทำนานแล้วนะครับตอนนั้นช่างมาทำให้อยู่ที่บ้านนะครับ ล้างระบบ เติมไหลกับว่าเย็นนี่ครับน้ำยาแอร์นี่พี่น้อง นะครับแม่นว่าสั่งเติมไหลกับว่าเย็นนี่นะครับเนาะมันไหลบวด เรียบร้อยป่ะ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ จากที่เห็นขุ่นๆตอนนี้ไม่ขุ่นแล้วนะครับ เตรียมหมอกคอก เรียบร้อยนะครับผม ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งคลิปต่อไปไปเจอกันที่ศูนย์ฮีโน่มหาสารคามนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กดกระดิ่งน้ำเด้อพี่น้องให้กดติดตามก็ได้นะครับให้ผมน้ำแน่เด้อตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับเนาะ มีคลิปดีๆใหม่ๆก็จะนำเสนอเพื่อนๆอย่างนี้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ